สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาท่านผู้มีเกียรติสุผู้สุคนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านสู่วังคำชนครับ สายบุญจากหนองบัวลำภูครับมาหอดมาถึงแล้วครับมาขอ โชคขอลาภ ขอพรกราบไหว้สักการะ พ่อปู่ขุนวังครับที่ด้านหน้าที่พี่น้องเห็นครับผม สายบุญหนองบัวลำภูโดนๆในมาเทื่อหนึ่งพี่น้องครับผมได้มาพอมาเห็น เมืองบาดาลวังคำชนคำชะโนดสอง จะเป็นเช่นไรติดตามชมไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องครับผม บุญผลาอนุโมทนาสาธุกับคำหมากคำพูที่มาถวายพ่อปู่ขุนวังสาธุ
เอายกข้านั้นเลยเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก็ตั้งตั้งเทียนก่อนเนาะก็ตั้งมาอยู่
จุดจุดเทียนตั้งให้นะ
สายบุญสายชาญที่เดินทางมาจากหนองบัวลำภูก็เป็นแฟนคลับก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยครับเด้อครับผมที่ติดตามบุญผลา พาโชคครับผม
ก็บ่ได้มาเด้
เอาเลยค่ะถือข้านพูดเลยค่ะข้านหมาเลยค่ะ เนาะค่ะเนาะ ข้านพูดถือเลยค่ะ
ใส่ค่ะ
นี่ค่ะ
เอาไปเหียนถือน้ำนะ
เอาไปแทนที่
อาสาธุสาธุสาธุองค์เจ้าปู่ศรีสุโธองค์เจ้ายาศรีปทุมมา มือนี่มือสันวันดีลูกหลานมักขอเบิกทรัพย์ มืออื่นนี่เป็นมือเบิกทรัพย์ให้ลูกให้หลานได้โศกได้ทรัพย์เบิดทุดหน้าทุดตาเด้อเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้ายาศรีปทุมมา เจ้าปู่ขุนวังเจ้ายาขุนเวียงองค์พระพุ่มเจ้าที่องค์พระเมธรณี องค์เทพองค์ย่านเหล่านาคีนาคาที่อยู่ศักดิ์สิทธิ์อยู่วังแห่งคำส้นนี่เมื่อนี่ลูกหลานเดินทางมาจากหนองบัวลำพูมาขอเปิดทรัพย์เปิดโศกเปิดทรัพย์สมสมบัติกับเจ้าปู่เจ้ายาประท่านทรัพย์ให้ลูกให้หลานได้เด้อสาธุสาธุ ได้ข่าวได้เรื่องว่าในวังคำส้นนี่ทรัพย์หลายเพิ่นก็เดินทางมาขอทรัพย์กับปู่กับย่าเพราะว่า ลูกหลานปู่ลูกหลานย่าต้องการให้ปู่กับย่าซอยเหลือมีความลำบากเบิดสุผู้สุคนสาธุสาธุให้เพิ่นได้ในเด้อบื้ออื่นนี่สาธุให้ได้เบิดสุผู้สุคนเด้อเจ้าปู่เด้ออีจุกก็อยากได้ได้ปู่ <laughs> สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังรัตนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังรัตนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังรัตนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดกรรมดีเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดทำดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจวาสนาเปิดสิ่งดีๆมาสู่ตัวลูกตัวหลานด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สาธุ เปิดด้วยพุทธ เปิดด้วยยะถาพุทธมูนะนะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระพุทธรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีเปิดพระเจ้าค่ะเปิดทรัพย์ในหินเปิดทรัพย์ในทรายเปิดทรัพย์จากแม่น้ำคงคามาสู่ตัวลูกตัวหลานด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสาธุ เปิดบุญบารมีให้ลูกให้หลานได้โชคได้ทรัพย์มืออื่นนี่เพิ่นสิเปิดขอให้ความเมตตาจากปู่จากย่าให้ลูกให้หลานได้ทรัพย์จากพ่อปู่แม่ย่าด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสาธุ กายวาจาจิตตังอหังวันทานังพญาราชนีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานังพญาราชนีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิกายวาจาปริตังเมตัญจะมหาราโภปิโยนาคะขันตปริตังสาธุ แล้วแต่ปู่แต่ย่าที่เมตตาลูกหลานเด้อพระเจ้าค่ะสาธุร่ำรวยมือเอื้อนได้โศกได้ทรัพย์เพื่อสุขสุขคนสาธุ
อาศัยบารมีปู่ย่าล่ะเด้
แม่น
อ
เพิ่นมีหูตาทิพย์เพิ่นบ่ให้ลูกหลานเพิ่นลำบากดอก รับทรัพย์มืออื่นนี่เอ้ยก็สาธุรวย
ครับครับ
โอ้
ที่ไปขอเมื่อคืน
ยเข้ากันทันเดียวบัดนี้เนาะ
จ้ะเอาว่าไปเข้ากันกับกัน
แล้วเก้าเจ็ดสองเก้าสองเจ็ดเท่านั้นแหละเนี่ย
ครับไปเข้ากันกับกัน ยอดกฐินของวัดเทพนิมิตที่ผมไปขอให้เพิ่นอยู่ในโบสถ์
เอา
โอ้
เห็นถูกบ่ โอ้ยบุญวาสนาดีเด้อเดี๋ยวมา
โชคให้ลาภไปเด้อสิได้มาอีกบ่ปู่เอ้ย เออให้ถือเลขเด้อ อื่นพอเอ้ยถือ
ครับ
ฉันก็อยู่นี่ล่ะโอ้ยฉันบ่ได้คิดว่าฉันสิมาฮอดมาถึง
ครับ
คือดีใช่ไหมให้ลูกหลานดีมีแห้งเด้อแม่เอ้ย
ครับ
โอ้ยบ่เคยพอเคยเห็นจักเที่ย
ครับ
เลยมาฮอดมาถึงป่านนี้ น้ำคือสีงามแท้
ประตูเมืองบาดาลมองเพิ่นขึ้นเพิ่นลงก็อยู่นี่แหละครับผมเฮ็ดบันไดอยู่นี่แหละ
งามคัก
ครับ
น้ำสีงามบ่เคยเห็นน้ำสีนี่จักเที่ยเด้อ
สีงามนะครับงวดนี้
สีงามอีหลี
ครับ
แต่ว่าขนาดลง YouTube ไปเนาะ
ครับ
ยังบ่ได้สีนี่ได้ออกเป็นสีใสๆขุ่น
ครับผม
แต่ว่าบัดนี้
เห็นนี่ดิครับ
ครับ
ฉันมาเบิ่งฉันคือเห็นสีงามคักเถอะน้ำมัน
ครับ
สีแบบนี้ผมเห็นอยู่นี่กับอยู่วัดป่าดุงหนองตาด
บ่
ทั้งฝั่งแก่นครับ
นี่แหละครั้งแรกที่ฉันเห็นน้ำสีนี่
ครับ
สุเทียสีเห็นสีเป็นขุ่นๆคืออยู่น้ำในสระเอาเนาะ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้หรือว่าโอ้ยปู่เอ้ยลูกหลานมาหอด
นี่นะทางขึ้นทางลงเพิ่นก็ได้ครับผมจนได้เฮ็ด
นี่ล่ะฉันเห็นนั่นใน
จารึกไว้
YouTube เราก็สิลงเฮือนนี่ล่ะอย่าไปย้ายกินดานางรัดไว้
ครับครับแม่นนั่นแหล้วคันบ่ลัดไว้ลงพุ่นเลย
แม่น
ครับ
ลงคักๆเด้
มาก็บ่ได้แต่งขันหาขันดอกไม้อิหยังได้มาก็ลงเลยแม่ยาก็ได้
นั่นล่ะ
ครับผม
ยามูนี่นพรัตน์
ครับผมแม่นแม่ยามุนีนพรัตน์
ลงนี่เราพานลงมานี่ยายกินดานั่งรัดก็อยู่นี่
ครับ
อืม
แล้วก็น้องน้องเนี่ยก็ได้
เรามากับสามีสอง
น้องลิ้นครับผม
น้องลินนะ
ครับ
เนาะ
แล้วก็มานั่งผมพวกไหน
นั่งผมตกนาเล่นน้ำอยู่นี่ละ
ครับ
แล้วก็ได้ โอ้ขอบคุณขอบคุณบุญวาสนา
ครับ
โอ้แปลกแปลกครับผมมานี่ก็
เอามืออื่นให้
เนอะ
โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนครับผม
อีหลี เนาะแม่นอยู่
ครับ
เห็นสีสีนี่งวดนี่แหละครับ แต่ก่อนผมเห็นแต่อยู่วัดป่าดงหนองตาลอยู่ในสระเดียวกัน แต่ว่าน้ำบ่
เอาบ่เคยเห็นอีหลีเกิดในใหญ่มาป่านนี้ล่ะหัวแต่เห็นน้ำงามกักสีงามกักพร้อม
อืมครับผมครับแม่นครับผม
เนาะงามค่ะอีหลีค่ะ
ครับ
เนี่ยงามค่ะ บ่เคยเห็น
ครับ
ก็ได้เห็น YouTube เที่ยวทุกเครือข่ายก็เคยเห็น โอ้ยบุญวาสนาสันว่าดีคักเนาะที่สันเนาะจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามกันเนาะครับผมครับครับครับเดินทางปลอดภัยด้วยครับเด้อครับผมครับครับสวัสดี
จ้าจ้า
ลงแล้วสิได้แชร์ให้หมู่หลายๆ
ครับ ครับผมครับ
ใจน้ำได้
<laughs> ขอบคุณครับ
ลงรถหมูสิได้เห็นหมูหลายค่ะอีหลี
คุณพ่อครับ
ครับครับครับเช่นกันครับผมครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะจ้า
พี่น้องครับ บุญผลา พาโชคกับพาพี่น้องมาช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมที่กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าจังใดก็ขอฝากในเด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่แหละพี่น้องคันบันไดที่น้องลิ้นหรือว่าระทึกเขียนตัวเลขไว้ครับพี่น้องเห็นบ่น้อตัวใดน้อพี่น้อง บุญผลาก็ขอจบคลิปสั้นๆ ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุ